สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ห้องเรียนภาษาไทยพาเพลิน ของคุณครูนันทิกร จะพาพวกเราไปพบกับชนิดของคำในภาษาไทย เรื่องคำนามหรรษา ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ขอเชิญพวกเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันนะคะ ความหมายของคำนาม คำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อ คน สัตว์ สิ่งของ อาการ สภาพ และลักษณะสถานที่ ทั้งสิ่งที่มีชีวิต และไม่มีชีวิต ทั้งรูปธรรม และนามธรรม คำนามแบ่งออกเป็น 5 ชนิดนะคะ ชนิดที่ 1 สามัญนาม 2 วิสามัญนาม 3 ลักษณะนาม 4 สมุหนาม 5 อาการนาม คำสามัญนาม หรือเรียกอย่างหนึ่งว่านามทั่วไป ก็คือคำนามสามัญที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของต่างๆ โดยไม่เฉพาะเจาะจง หรือชี้เฉพาะ เช่น คน แม่ ไก่ ถนน บ้าน เป็นต้นนะคะ สามัญนามบางคำที่มีคำย่อย บอกชนิดย่อยๆของมัน เช่น คนไทย แม่บ้าน ไก่แจ้ โรงเรียน ประถมศึกษา โรงเรียนมัธยมศึกษา สถานศึกษา เป็นต้นนะคะ เช่น หนังสืออยู่บนโต๊ะ โรงเรียนมัธยมศึกษา คำวิสามัญนาม คือนามที่ชี้เฉพาะ เป็นคำนามที่ใช้เรียกชื่อเฉพาะของคนสัตว์สิ่งของ หรือคำเรียกบุคคลสถานที่ เพื่อเฉพาะเจาะจงว่าเป็นคนไหนสิ่งใดที่ไหน เช่น โรงเรียนปันสุข นวนิยายเรื่องรักสามเศร้า โรงเรียนบ้านพังเคน อำเภอเมืองขอนแก่น นางสาวรัศมีแข เป็นต้นนะคะ ตัวอย่างเช่น รัตนาและกัลยา เป็นเพื่อนรักกัน อาทิยาไปสมัครงานที่โรงเรียนปันสุข ต่อไปเป็นคำลักษณะนามนะคะ คำลักษณะนามหรือนามบอกลักษณะนะคะ คำนามที่ทำหน้าที่ประกอบคำอื่น เพื่อบอกรูปร่าง สันฐาน ปริมาณการจำแนก เวลา วิธีทำ ลักษณะนามอื่นๆ หรือซ้ำคำนามที่กล่าวก่อน เพื่อจำแนกได้ดังนี้นะคะ ลักษณะนามบอกสันฐานได้แก่คำว่าวง หลัง แผ่น ผืน บาน ลูก ใบ แท่ง ก้อน คัน ต้น ลำ ซี่ เกล็ด เครื่อง ดวง กระบอก เส้น สาย ปาก ปื้น แพ ราง เม็ด ตับ ตัวอย่างเช่นนะคะ ทัศนีซื้อหน้าต่าง3 บาน เรามาดูลักษณะนามบอกหมวดหมู่กันนะคะ ก็คือคำว่ากอง พวก เหล่า หมวด หมู่ ฝูง โขลง คณะ นิกาย ชุด สำรับ ข้อ โรง ครอก ฉบับ ระดับ จำพวก อย่าง ประการ ประเภท ชนิด แบบ ลักษณะ รูปร่าง และก็ประเด็นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น รำไพ ได้รับธนบัตร500 บาท 3 ฉบับ ต่อไปเป็นคำลักษณะนามบอกปริมาณนะคะ คำลักษณะนามบอกปริมาณ ได้แก่คำว่า คู่ โหล กุลี บาท ชั่ง กิโลกรัม ฉลอม หีบ ขวด หยด กล่อง ช้อน ถ้วย ลิตร ตุ่ม ไห โยชน์ กิโลเมตร เช่น ฟาริสาซื้อส้มเขียวหวาน2 กิโลกรัม ต่อไปเป็นคำลักษณะนามบอกเวลานะคะ ลักษณะนามบอกเวลาได้แก่คำว่า นาที ชั่วโมง วัน เดือน ปี ยก รอบ ครั้ง คราว สมัย ยุค หน ช่วง กะ ที ศตวรรษ ตัวอย่างเช่นนะคะ ปกรณ์ทำข้อสอบเป็นเวลา1 ชั่วโมง ค่ะ ต่อไปนะคะ ลักษณะนามบอกวิธีทำ ลักษณะนามบอกวิธีทำ ได้แก่คำว่า ผูก จับ จีบ ห่อ หยิบ กำ ม้วน พับ มัด ม้วน ตัวอย่างเช่น ทารากินขนมจีน แค่3 จับก็อิ่ม ลักษณะนามอื่นๆ ลักษณะนามอื่นๆ ได้แก่ คำว่าพระองค์ องค์ รูป ตน คน ตัว ใบ เรื่อง สิ่ง อัน เวลา เชือก คัน เรือน เล่ม ชิ้น ด้าม เหล่า ตัวอย่างเช่นนะคะ กิตติกรมีขวานสองเล่ม คำนามชนิดต่อไปนะคะ สมุหนาม สมุหนามก็คือนามที่สามารถใช้บอกหมวดหมู่นะคะ ของ สามัญนาม วิสามัญนาม ที่รวมกันมากๆได้แก่คำว่า คณะ กอง หมู่ ฝูง โขลง พวก กลุ่ม เช่น ฝูงปลา แหวกว่ายในน้ำ ช่างน่าเอ็นดู กองทหาร ฝึกซ้อม กำลัง พล ดูเข้มแข็ง สุดท้ายนะคะ อาการนาม ก็คือนามที่บอกอาการนะคะ อาการนามก็คือคำเรียกนามมาธรรม คือใช้เรียกสิ่งที่ไม่มีรูปร่าง ไม่มีขนาด แต่สามารถเข้าได้ ส่วนใหญ่จะมีคำว่าการและความนำหน้า คำว่าการจะนำหน้าคำกริยา เช่น การเรียน การเล่น การวิ่ง การเดิน การเรียน การอ่าน เป็นต้นนะคะ หนึ่งนะคะ ใช้นำหน้าคำกริยาที่เกี่ยวกับจิตใจ หรือความหมายในทางเกิด มีเป็นเจริญ เสื่อม เช่น ความคิด ความฝัน ความรัก ความตาย ความทุกข์ ความเจริญ 2. ใช้นำหน้าคำวิเศษ เช่น ความดี ความเร็ว ความสูง ความถี่ ความหรูหรา เป็นต้นนะคะ หลักการจำ คำลักษณนามบางคำ ใช้ซ้ำกับคำนามที่กล่าวมาแล้ว เช่น โรงเรียนหลายโรงเรียน สมุหนามบางคำ ใช้ซ้ำกับลักษณะนาม มีข้อสังเกตคือ สมุหนามจะอยู่หน้าคำนาม เช่น ฝูงนก โขลงช้าง ส่วนลักษณะนามจะอยู่หลัง หรือหน้าจำนวนนับ เช่น นกหนึ่งฝูง ช้างโขลงหนึ่ง เป็นต้นนะคะ นักเรียนคงเข้าใจดีแล้วนะคะ สรุปบทเรียนหน้าที่ของคำนาม หน้าที่ของคำนามนะคะ จะเป็นประธานของประโยค เช่น หน้าที่ทำการบ้าน ครูสอนนักเรียน เป็นต้น เป็นกรรมของประโยค เช่น แมวถูกหมากัด รถชนสุนัข เป็นกรรม ตรงและกรรมรอง เช่น ข้าวหอมซื้อของขวัญ ให้โอลิฟ ของขวัญเป็นกรรมตรง โอลิฟเป็นกรรมรอง ทำหน้าที่ขยายคำนามอื่น เช่น แดง พี่สาวของเพชร เป็นพยาบาล ขยายคำกริยา เพื่อบอกสถานที่หรือทิศทาง เช่น ก้านแก้วไปโรงเรียน คำนามที่บอกเวลาใช้ขยายกริยาหรือคำนามอื่น เช่น อากาศร้อนมาก เวลากลางวัน ใช้สำหรับเรียกขาน เช่น คุณครูคะ หนูไม่สบายค่ะ คำนามที่เป็นส่วนเติมเต็มให้กริยา เป็น เหมือน คล้าย เท่า ซึ่งไม่จัดว่าเป็นกรรมของคำกริยานั้นๆนะคะ วันนี้ ห้องเรียนภาษาไทยพาเพลิน ขอฝากคำนามที่พวกเราเรียนให้กลับไปทบทวนและพบกันใหม่ในเรื่องต่อๆไปในห้องเรียนของครูนันทิกรนะคะ